สบายดีเด้อมามาย่างนำผู้ค่อยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ตอนแรงหกโมงปลายพี่น้องเดี๋ยวนี้หกโมงปลายเนาะ พากันมาย่างเอ็กซ์ไซส์อากาศงามงามมื้อนี้นะ แล้วก็เลยพา เพิ่งจะตื่นมาครับ โอ้ห้าก็นอนตื่น ตอนแรงอยู่ที่อเมริกาพี่น้องมันตอนแรงเด้อแล้วค่อยบอกเราว่า มื้อนึงเราเอารถนำมาเนอะเพราะว่าคันพยางบ่ฮอดเนาะ <laughs> เราว่าบ่ย่างดอกย่านรถต่ำเพิ่นว่า ก็บ่ค่อยเห็นกันได้เนาะ สบายดีตู้เพิ่นว่ามามามาพากันมาย่างเอ็กซ์ไซส์เด้อเพิ่น สบายดีสบายดีพี่น้อง เข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ขอให้โฟนน่ะอันนั้นคือบ่ ตอบทาบุญตาอุตมะนี่เด้ กระตบ บ่ค่อยย่างมานี่นะพี่น้อง เป็นชั่วโมงแล้ว ออกเฮือนตังเลย จิพาพี่น้องย่างเอ็กซ์ไซส์เนาะ คอมเมนต์ค่อยบ่ขึ้นพี่น้อง มันบ่ค่อยมีสัญญาณปานใดเนาะ พี่น้อง จิพากันไปลิ้นนำเอเคดี จิไปบ้านเอ้ยหัก เพิ่นเอิ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินนั่น ขนมจีนเนาะ สบายดีต้องมีสักวันสบายดี ที่เมืองไทยครับยามเช้าถึง สบายดีโอ้อยู่เมกอยู่อเมริกาเป็นตอนแรกเด้อเอ้ยเด้ออยู่ตอนแรกเนาะตอนแรกอยู่ที่อเมริกาเนาะ ตอนเช้ามันที่เมืองสบายดีเด้อพี่น้อง คนก็ย่างอยู่เนาะหนทางเนาะ มามามา พวกค่อยบอกให้คนย่าง แล้วว่าบ่ย่างแล้ว นำก้นกันมาดีดักพี่น้อง แล้วไปให้อยู่เจได้สัน เข้ามาแล้วก็ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อเสียงหลุดย่างแคมทางพี่น้องนี่ โรงเรียน เพราะนั้นภาคค่อยย่างไปหันพี่น้อง เพิ่นว่าจักหน่อยอีนำไปเด้อเพิ่นบ่อยากให้ย่างอยากขี่รถมาพร้อมกันเนาะ พวกค่อยกันเลยดื้อหน่อยนึง ก็เลยว่าย่างมาตอนเย็น ที่อเมริกาเป็นตอนเย็นแม่นแล้วแม่นแล้ว ตอนแลง ตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะ ใจไล่ๆเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วทักทายสบายดีเนาะ สวัสดีค่ะขอบใจไล่ๆเด้อเข้ามา แท้ ผู้ได้ดีต้นพวกค่อยยางไก่ให้นะเอารถมาหับพวกค่อยเด้อ ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อค่อยกับล้านค่อย ล้านเศร้า อันนี้มีน้ำหอม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เราทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อค่อยยางเนาะมันบ่ยากอันนั้นปานใด สบายดีสบายดีคิดตินะ ขนาดย่างปานนี้ยังตุยอุกปึกอยู่พี่น้องค่อยนะกินกิน กินกินไอ้บัว พักกันย่างส่งเอ้ยน้อง พักกันย่างพี่น้องนะ ย่างนะพวกค่อยนะพี่น้องนะ สวัสดีจ้าขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเนาะ เปิดขึ้นมาเห็นหน้า ขอบใจหลายๆเข้ามาเป็นกำลังที่เข้ามาแว มาส่งกำลังใจให้เนาะ ไปวัดก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อบุญมาฝากของน้องเด้เนาะ เฮโลเพิ่นว่าสบายดีแม่น้ำส้มน้ำหอมเพิ่นว่าสบายดีเด้อเพิ่นว่า อันนี้บ่แม่นผักแพรวว่ะพี่น้องอันนี้นะ คือผักแพรวบ้านเฮาเลยนี่ แม่นอยู่ผักแพรวพี่น้อง แล่นออกกำลังกายบ่ พากันย่างย่างย่างได้นี่พากันย่างเบิ่งเข้าเอาเครื่องมาเข้าเครื่องมาแจกพุ่นนะพุ่นนะ จิพาพี่น้องย่างเอ็กซ์ไซส์เนาะ คอมเมนต์ค่อยบ่ขึ้นพี่น้อง มันบ่ค่อยมีสัญญาณปานใดเนาะ พี่นาเพิ่นว่าสบายดีคุณ คุณฟาติมาเด้อสบายดีไอ้บุญมีเพิ่นสบายดี กายพุ่นน่ะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ สบายดี ไอโบซ่า เคเคไม่ใช่ของพี่น้องเคเคโลวะ เคโล ไอโบซ่าเพิ่นว่า ครับ พี่เทพพิทักษ์เพิ่นว่า เพี่ย คิดได้นะขึ้นมาพี่ไหม ขึ้นมาพี่ มา มาขี้อยู่ พุ่น ไปกินกล้วยกล้วยอย่างก๋วยเตี๋ยวอ่ะบ่แม่ ขนมจีนเนาะเมืองไทยเนาะ บ่เข้าใจเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้ออ่านบ่ได้เนาะ ไปอ่านบ่ได้ นั่นน่ะ สุดละสุดบ่นี่ล่ะ หาเบิ่งบัดนี้ กันมา <laughs> ต่างเอ็กซ์ไซส์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วพวกค่อยก็บ่เห็นนำมาปานนี้พี่น้อง แม่เท่านั้นย่างรุ่นใกล้ละบัดนี้นะ บ่เห็นละพี่น้องเสา ของจันที แม่นว่าสวัสดีตอนเช้าน้องจันที โอ้ ฮู้บ่ว่าพวกค่อยสิไปซะพี่น้อง อ้าวบ่มีนำก้นกันมาดีดักพี่น้อง แล้วไปให้อยู่เจได้สัน อืม บุญตา สบายดีสบายดี มาเด้อมาเด้อพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็น สบายดีเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคน โมงแล้วเบิ่งก่อนนะพี่น้องนะ เจ็ดโมงแล้วเด้อเจ็ดโมงยังเนาะ เจ็ดโมงยังตอนแลง เป็นหกโมง เดี๋ยวนี้จักโมงแล้วพี่น้อง บายบายผมว่าขอบใจหลายๆเด้อเดินทางปลอดภัยเนาะขอเดินทางปลอดภัย พวกค่อยถูก <laughs> จนเป็นอึกปึกพี่น้องเอ้ยค่อยเนี่ย ค่อยย่างเนี่ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องย่างนำค่อยเด้อ <laughs> ค่อยมานี่ได้ฟาติมา มามามาพี่น้อง นี่ โอ้ย จะย่างเส้นนี้จะไปย่างเนี่ย คริสติน่าอยู่พูนเพิ่นไปอยู่พูนค่ะคริสติน่า พวกค่อยเพิ่นไปเอารถนำมาว่าซั่น เขาก็ย่างครึ่งทางแล้ว บ่ฮอดแก่ได้เถอะ ซุป ซุปเหี่ยวนี่นะ
พ่อสาลี
บ่บ่ยามยามเช้าค่ะ บ่ฮอดแก่ได้อเถอะพี่น้อง พวกจะเบิ่งค่อยนี่นะขยันย่างทุกมื้อทุกมื้อก็ยังไง ตื่น หกโมงย่างจนฮอดเจ็ดโมง พวกค่อยยังบ่ฮอดสิได้เทื่อพี่น้อง ปาขึ้นภู พี่น้องขึ้นภูได้นี่นะ มาเด้อมาเด้อคน ไปกินกล้วยกล้วยหยังก๋วยเตี๋ยวอ่ะบ่แม่ ขนมจีนเนาะเมืองไทยเนาะ ยัง